หลังต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งมาตลอด สี่ ปีนะครับ โดยมีภรรยาและครอบครัวเคียงข้างในวาระสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมครับ สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่า แชดวิก โบสแมน ผู้รับบทฝ่าบาททีชาร่าใน Black Panther ได้เสียชีวิตแล้วด้วยวัย สี่สิบสาม ปี โดยที่บัญชีทวิตเตอร์ของเขาครับ รายงานว่าเขาได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งลำไส้มากว่า สี่ ปี ก่อนที่จะเสียชีวิตลงที่บ้านในลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีภรรยาและครอบครัวอยู่เคียงข้าง โดยแชดวิกครับพยายามต่อสู้กับโรคมะเร็งร้ายมาโดยตลอด สำหรับแชดวิก โบสแมน เกิดที่แอนเดอร์สัน เซาท์แคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผลงานการแสดงที่ผ่านมาครับ แสดงภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame ในปี สองพันสิบเก้า รับบทเป็นทีชาร่า แบล็กแพนเตอร์ ภาพยนตร์เรื่อง Avengers Infinity War และในปี สองพันสิบแปด รับบทเป็นทีชาร่า แบล็กแพนเตอร์ ในภาพยนตร์เรื่อง Black Panther และในปี สองพันสิบแปด รับบทเป็นทีชาร่า แบล็กแพนเทอร์ ภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา Civil War